ค่ะ สวัสดี FC ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ
ช่องป้าแตน Channel แล้วก็
นี่นะคะ พา FC ทุกท่านมาเยี่ยมชมไร่สตรอเบอรี่นะคะ นะ ก็มีจุดสวยๆ งามๆนะคะ นี่ค่ะ ดอกไม้แขวนสวยงามมาก นี่นะคะป๊าดสวยงามมากเลยนะคะทุกคน
ถ่ายคลิปด้วย
โอ้โห
จะเข้าห้องน้ำด้วย ไปจะเข้าห้องน้ำเด้อ
มินสวยมากเลยลูก มินเห็นดอกไม้สวยไหมลูก ดอกไม้สวยมากเลย
ทุกท่านที่รับชม
โอ้ สวยงาม
ไร่สตรอเบอรี่
ป๊าดสวยมากเลยฮะโอ้โห เออ สวยสวยสวย ริมน่านนะคะ เขาบอกว่าสวนริมน่านเนาะ สวยงามมากเลยนะคะเนี่ย นะ นี่ เอ๊ะ ใบข้างล่างเหมือนใบนางรักเลยเนาะ
ใช่
<laughs> โอ้โห ดู สีม่วงสวยงามมากเลยนะ เป็นสวนสตรอเบอรี่นะคะ นี่นะ เอ๊ะ ทำไมมันมีแมลงอะไร แมลงอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย
มันก็มีนั่นแหละเนาะ
อะแมลงอะไรนี่อยู่ข้างในเนี่ย เอาแล้วนะคะ เปรี้ยวพาน้องมินน้อยเข้าไปในสวนแล้วตอนนี้ โอ้โห ไป
เยอะดูกล้องให้หน่อยนะเราจะไปเดิน
โอ้ เสือมันมีแมลงอะไรไม่รู้อยู่ข้างในเนี่ย
เจ้ ตั้งอยู่ตรงนี้ก่อนเนอะ
มันเป็นผึ้งหรือมันเป็นอะไรเสือนี่
อ๋อไอ้นั่นไงเจ้ยแมงอะไรนะ
แมงอะไรอ่ะ มันมากินน้ำ
ตัวมีบีอะไรตัวบีบีอะไรนะ
เหรอ มันมากินน้ำอุ้ยสวยมากเลยมุมนี้
ไหน
ป๊าดเสือนี่ นี่
ถ้าถ่ายแล้วก็ตามสบายนะทุกท่านนะ
<laughs> เดี๋ยวเสือดู เสือดู
ฮะ อ๋อนี่เจ้าของเขาเหรอ
เจ้าของ
อ๋อ
เชิญตามสบายนะครับเชิญตามสบายนะครับ
เจ้าของ
เรามาดูสตรอเบอรี่นะคะ ว่าสุกหรือยังเนาะนะคะ
เราก็นะไปของเราเรื่อยๆเจ้าของก็อนุญาตแล้วนะ
เจ้าของเขาอนุญาตแล้วไป เออ อันนี้เขาน่าจะเก็บ
ใครที่ชอบสีม่วงก็คงจะถูกใจเนาะ
<laughs> โอ้
นู่นเขามีที่นั่งถ่ายรูปอยู่ตรงกลาง
ดอกงอนไก่ อุ้ย
เฮ้ยเราเห็นแล้ว
อุ้ย
เอ๊
อุ้ย โอ้โห
เดี๋ยวตั้งกล้องเอาไว้ก่อนนะ
สวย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 
เราจะไปนั่งถ่ายรูปตรงนู้น
สีแดงสวยมาก
สตอเต็มรถ
โอ้
ทางเดินอยู่
สวยมากเลยป๊าด FC ดอกงอนไก่ ดอกงอนไก่สวยมาก
เดี๋ยวที่ถ่ายไม่ใช่นะนี่มันซื้อมามันไม่ถือเอาหรือ มาเอาเลยนี่ มาเอาเลย
เหมือนอยู่ต่างประเทศเลยนะทุกคน เออเหมือนอยู่ต่างประเทศเลยนู่นเขาบอกว่าจุดชมอยู่นู่นข้างบนนู่น
อันนี้วางไว้นี่นะอ่ะปุ๊
กองไว้ก่อน
ไม่ยังบ่ายจุดชมที่วันนี้
ปาดพี่น้อง
สบาย
โอ้โหโอ้โหนู่นจุดชมวิวนู่น
มาจากไหนกัน
นู่น
มาจากไหน
เอายังไง
เจอลิงเจอลิงมีน้อยเห็นลิงอยู่ข้างบนไหม
ไอ้เปรี้ยวมาทำงานการไม่ทำนะทุกคน
เอานะ
มิน
งานการไม่ทำ
มินเห็นใครอยู่ข้างบนไหมนี่นี่นี่เนี่ย เนี่ยข้างนี้นี่
เอา
นี่
ลิงมืด
นี่
ลิงมืด
ลิงมืด
ไอ้ดอกสีม่วงดอกอะไรนั่นเขาเรียกอ่ะ มันแมงพึ่งเยอะมากเลย
อันนี้เราไม่เคยปลูกหรอป้า
ฮะ
เหมือนที่สวน
บอมันมีแรงกด
มันเหมือนกันหรือเปล่า
โอ้โหนะคะแอดเปรี้ยวก็เป็นนางแบบนะ
แบบเนี้ย อันนี้คือไอ
ได้ เด้อ
อุ้ยนางแบบอุ้ยดูนางแบบทำปากนะทุกคน
อันนี้ต้นอะไรนะเราเคยปลูกเนาะแต่มันดอกไม่ใหญ่ขนาดนี้ไง
อันหนึ่งสองสาม
อุ้ยดูนางแบบทำปากโอ้ยสวยมากเลยอุ้ยสวยจริงๆ โอ้โห
งามขนาดใหม่ไหม
มัน
โอ้โหระหว่างคนกับดอกไม้ใครงามคะ FC
อันนี้ดอกสร้อยไก่แต่ว่าดอกมันใหญ่กว่าที่เรา
ถ้าคนงามกด 1 ถ้าดอกไม้งามกด2นะคะ
ทำไมเป็นแบบนี้
จ้ะ
ได้ไหมหนึ่งสองสาม
อ่ะ
ข้างหลังเป็นทุ่งนาด้วย
ข้างหลังเป็นวิวทุ่งนา
อื
โอ้ขึ้นไปดูข้างบนดีกว่า
ม โอ้ขึ้นไปดูข้างบนไหม
ขึ้นไม่ได้นะ ค่อยลงก่อน
<laughs> เขาให้ขึ้นทีละคนบ่
อ้าวมีน้องมีสตรอเบอรี่กินด้วยเหรอ
ค่อยลงก่อนนะแต่ไม่กล้านะ
อ้าว ที่ไหนเอามาจากที่ไหนอ่ะ
ซื้อ
เขามีขายด้วยเหรอลูก
นี่นะคะสวยงามมากนะคะสวนสวยงามเจ้ย เจ้ยเราอยากถ่ายรูปเจ้ย
อุ้ยน้ำมันหมูเต็มหลังเลย
เจ้ยจ๋าเจ้ย
เสือเปียก
จ้าจ้า นะต่อไปก็สาวปุ๊บ้างนะคะนี่ค่ะ มาถึงที่เราก็ต้องถ่ายหน่อยเนาะ FC เนาะ อ่ะเนี่ยตรงนี้เจ้ย นี่มันจะได้ช่วงตรงนี้พอดีเป๊ะเลย เดี๋ยววางไว้ก่อน
เอายืนเอายืน
อ่ะก็ยืนให้เขาก่อนให้เขาก่อน
ทำแบบโบราณอยู่นะดั้งเดิมนะ
เออ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอ่ะหลายช็อตเหลือเกิน เดี๋ยว
ทีนี้กดถ่ายตรงนี้ได้เลยเนาะ
หลายชน
อ่ะตรงข้างล่างข้างล่าง
เสือเปียก เปลี่ยนกันนะเปลี่ยนกัน มาถึงแล้ว
พี่ปูจะเรื่องเหมาสตรอเบอรี่ด้วย
เอา
เพื่อนเพื่อน
เพื่อนเพื่อนว่าสันวะ
นู่นนะเพื่อนเพื่อนเราอยู่ข้างล่างนะ
หนึ่งสอง
ปุ๊ทำไมปุ๊ตัวเล็กนิดเดียวเองอะ
สวย
เนี่ยมาดูในช่องมนโอบกับเสือพาไปอะ
เอาเจ้ยเอาไหมเจ้ยเอาไหม
สวยสวยสวย
ปุ๊ตัวเล็ก
เจ้ยเอาไหม
แล้วจะสุก
เดี๋ยวให้เจ้ยบ้างนะคะเดี๋ยวส่งภาพให้เจ้ย
ถ้าอยากเห็นตัวเองตัวเล็กต้องมาดูช่องเสือพาไปกับมนโอมนะ
อ้าว
โอ้ถ้าปุ๊จะขึ้นไปพี่ลงก่อนนะ
อ้าวเปลี่ยนไหมเปลี่ยนท่าไหมเปลี่ยนท่าไหม เปลี่ยนท่าเดี๋ยวทำอะไรอย่างงี้ไหมอะไรอย่างงี้
พวกเรา
โอเค โอเค สวย นี่ค่ะ เป็นสวนแบบนี้เลยนะคะ FC สวยงามมากนะคะ เป็นสวนสตรอเบอรี่นะคะ สวนสตรอเบอรี่นะคะ ก็ มีสตรอเบอรี่ขายด้วยนะคะ ค่ะ เพราะว่าอาจจะไม่ได้ออกเยอะนะคะ ก็จะเห็นดอกไม้นะคะ สวยมากๆนะ แต่ดูไปแล้วนะ ใบสีเขียวๆก็จะเหมือนแบบ เขาเรียกว่า ใบแมงลักเนาะนะคะ <laughs> นะคะเราจะคล้ายๆใบแมงลักเนาะ อ่ะลุงป้าก็กำลัง ถ่ายรูปสวีทกันเลยนะทุกคน ถ่ายรูปสวีทกันเลยนะนี่ค่ะ อยู่ในดงดอกไม้เลย อือหือ นี่นะนี่นะคะลุงป้ากำลังถ่ายรูปสวีทกันเลยนะคะทุกคน
ดอกมิ้นเหมือนใบมิ้น
อือหือ เหมือนใบมิ้นเนาะเหมือนใบมิ้นนะคะทุกคน
ในมืดเนาะ ไทยก็กลางเลย
สวยงาม
เหมือนใบมิ้นเลย ลองเอา Google เอียงใส่ด้วยแล้ว Google แตะดู นะเราอยากรู้ว่าเป็นดอกอะไร
เนี่ยค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ
บลูซันเวียบลูซันเวีย
ลูซันเวียบ่
บลูซันเวีย
อ๋อ ดอก
ดอกบลูซันเวีย
ลูซันเวีย
ใช่
ลูซันเวียนะคะ
แอนบอกให้เอามาปลูกอยู่แต่ป้าว่า
ดูวิธีเขาปลูกแล้วปลูกหญ้าด้วยเอาใบไม้คือใบสักมาสาด
สวยงามมากนะ สวยงามมาก
อ๋
กันวัชพืช
เดี๋ยว
อการ
และกัน
ไปภาพคนสวยตรงกลางได้ไหม
วัชพืชเอาไว้
ต้องมีน้ำหยดตลอดเนาะ
กันความ รักษาความชุ่มชื้น
พงต่อก็ไม่ยัง
ให้ดินชุ่มชื้นนานแล้วก็ป้องกันหญ้าไม่ให้งอกขึ้นด้วยนะฮะ
โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ